สวัสดีค่ะ พบกับร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะคะ วันนี้เราจะมาลองสำหรับ อีซุซุ 1.9 2020 นะ ที่คลิปแรกที่เราเคยลงกันนะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะข้อเหวี่ยงขาดนะ มีปัญหาพังเกี่ยวกับเครื่องยนต์วันนี้เรามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เรียบร้อยดีเลยเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าพี่โหน่ง ผมไม่ซิ่งแล้วจัดเดิมให้ผมหน่อยทำเดิมๆอันนี้เราก็ เอาเทอร์โบเดิมใส่เนาะเทอร์โบซิ่งออกแล้วก็ ทำเดิมให้ลูกค้าเลยตอนนี้ติดเครื่องเรียบร้อยนะไม่มีเสียงก้องแก้งแก้งแล้วนะเงียบกริบ
แล้วก็ทดเป็นเฟืองท้ายให้ใหม่
เอาเฟืองท้าย 3.5 ใส่ ให้เป็นเดิมเฟืองท้ายของเดิมมา
อันเก่าเขาเป็นไร
41 เพราะว่ามันเร็วไปเวลาขับใช้งานหลังถนนมันก็รอบมันเร็วแวะเลื่อยรอบมันแว้นไป
อ๋ อ
ผมเหมือนว่าวิ่งแล้วไมล์มันอ่อนตลอดเวลานะอันนี้ก็เป็นเฟืองท้าย 3.5
มันก็คือเค้นเครื่องตอนนี้ก็คือให้มันยาวขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ให้มันเป็นรถลักษณะเหมือนรถเดิมๆที่มาจากโรงงานก็จะมา 35 อันนี้ก็จะวิ่งแบบต่างจังหวัดสบายๆชิวๆเนาะ ก็เป็นตาม
สำหรับ Isuzu All New 2020 เครื่อง 1.9 ที่ข้อเหวี่ยงเคยขาดตอนนี้เราจัดการเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ความไวกันนะ นิดนึง
เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึง
remap แล้วเหรอ
แมปบ้านๆใช้งานเลย นี่ช่างรินจัดการให้แล้ว
Remap ใหม่ remap ใหม่นะสำหรับ Isuzu 1.9 นะคะคันนี้นะ <laughs> ยืมขนของก่อนนะคะอันนี้นะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนิดนึง ก็ยังเป็นแนวซิ่งนิดๆต้องบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความไวทางด้านในกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะจะบอกว่าเราเปลี่ยนเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถใช้งาน standard นะ
ลูกค้าบอกว่าไม่ซิ่งแล้วพี่โหน่ง
ก็คือมันพังมานั่นแหละที่เคยซิ่งอ่ะ แต่ตอนนี้ก็อยากจะทำเดิมแล้วล่ะ เมียบ่นแล้ว
สั่งกูไป20 25 ปอนด์
โอ้มันก็ยังได้อยู่นะ
ใช้งานอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิมันจะได้เท่าไหร่ โบเดิมๆอ่ะ
Remap เรียบร้อยโดยช่างริน remap นะคะ การันตีแน่นอนนะคะ โปรแกรมของเราเขียนเองทุกคันนะคะ
ก็200ก็มีอ่ะก็เดิมๆก็แต่ว่ามันใช้งานได้ไงจุ่ม
200วิ่งสบายๆนะ อันนี้เครื่องเดิมๆเทอร์โบเดิมๆนะอ๋อเฟืองท้ายเป็นเบอร์ 3.5 ด้วยนะ วิ่ง200สบายๆเลยนะ
มันก็จะไหลดีอ่ะ
อ๋อดูรอบด้วยนะ ดูรอบด้วย
3,100วิ่ง200
200จุ่มๆสบายๆนะคะ ใครอยากได้ความแรงแบบนี้นะ remap กับร้านหนุ่มดีเซลได้เลย
คือ อันเนี้ยมันวิ่งด้วย clearance เครื่องเดิม standard แล้วก็มีเครื่องท้ายอันมี remap ขีดเดิมปั๊มเดิมผมก็พอวิ่งได้นะแต่ทีนี้ว่า
วิ่งได้
ถามว่าจะให้แรงกว่านี้มันก็ไล่เข้าไปหาได้แต่เราก็ต้องดูโจทย์ตัวเราเองว่าเราจะใช้งานแนวไหนเราจะเป็นซิ่งจ๋าหรือเราจะวิ่งใช้งาน เราต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาแรงเต็มที่แล้วเขาจะมาใช้งานไม่ได้แล้ว
นะ เนาะก็ฝากตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะ เช็คความพร้อมของตัวเองด้วยนะ แล้วก็เงินในกระเป๋าด้วยในการทำนะ อันนี้เดิมๆต้องบอกเลยเทอร์โบเดิมเครื่องเดิมอะไรพวกนี้มันก็วิ่งได้
ช่างทุกที่เขาทำแรงได้หมดทำ มีเงินเท่าไหร่เขาก็แรงได้เท่านั้นนะครับ แต่ถามว่า เราจะว่าคนนู้นคนนี้ทำไม่ดีไม่ได้ เพราะว่า โจทย์ที่ลูกค้าให้อ่ะช่างเขาจะจัดตามโจทย์นั้น
เนาะแนวใช้งานแนวซิ่งจ๋าแนวบรรทุกแนวขนของอะไรก็ทำให้ได้หมดนะคะ ต้องบอกวัตถุประสงค์ของลูกค้าในการใช้งานด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านโหน่งดีเซลด้วยนะคะ คุณจะมีความรู้มากมาย ถ้าติดตามเพจ Facebook เราอยากได้แบบไหนจัดให้เต็มๆได้เลยค่ะโหน่งดีเซลแรงดีๆไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ